สวัสดีครับเพื่อนๆเดี๋ยวนี้ผมจะมาแชร์ประสบการณ์ ปัญหาของการ เวลาชงนมแล้วก็ ปรากฏว่าเขย่าขวดแล้วนมมันกระชอกนะ ก็หาสาเหตุมาตั้งนานนะ ดูไปดูมาปรากฏว่านี่ ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ อยากให้เพื่อนดูกันนะ ตอนที่เราใส่ขวดนมเนี่ย ตอนประกอบจุกเนี่ย เดี๋ยวประกอบเข้าไปอย่างนี้ใช่ไหมครับ สไลด์เข้าไปเรื่อยๆ ปรากฏว่า บางทีเราเห็นมันเข้าไปหมดแล้วนะ แต่ข้างในเนี่ยบางทีเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยบางทีมันเจอออกมา มันเข้าไม่หมดจริงอ่ะ เนี่ยเราก็ต้องมาไล่ดูอีกทีนึงว่าตรงเนี้ย เข้าไปหมดแล้วเนี่ยดูนะครับ อย่างเงี้ยเข้ากรอบทั้งหมดแล้ว อย่างเงี้ย เวลาเราประกอบฝาเข้าไปอ่ะ มันถึงจะไม่เกิดอาการกระชอกเนาะ เนี่ยเวลาหมุนเข้าไป เวลาเขย่าคันนี้ก็จะไม่กระชอกแล้ว เนาะก็เนี่ยลองดูกันตรงนี้นะครับว่าผมก็เจอไปหลายทีเราก็เอ๊ะทำไมมัน เขย่าแล้วมันกระชอกกระชอกหาสาเหตุอะไรบิดเข้าบิดออกโดดไปโดดมาเดินเปลี่ยนฝาเปลี่ยนขวดตอนแรกนึกว่าซิลิโคนจะเสียแล้ว ได้ไปมาอ๋อมันมีตรงนี้อีกอันหนึ่งเนาะที่เราจะต้องโฟกัสเข้าไปดูอีกทีนึงว่าบางทีเราดันข้างนอกเนี่ยดูเนี่ยเหมือนเข้าล็อกนะ แต่ตรงเนี้ยบางทีมันกระดกมันไม่เข้าบางทีมันเจออย่างเงี้ย ที่มันเจอเปิดมาอย่างเงี้ย นะอันนี้ก็เป็น ประสบการณ์ที่อยากจะมาแชร์เล่าให้ฟังกันเนาะ อ่ะน้องร้องแหละเดี๋ยวไปชงนมก่อน แค่นี้นะครับสวัสดีครับ